สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เตรียมงานสำหรับวันแม่แห่งชาติ ยายเพ็ญจะถ่ายดอกไม้สวยๆที่เขาเตรียมเอาไว้แล้วค่ะ อันนี้เขาเพิ่งจะจัดวันนี้ค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ แล้วมีตรงกลางที่หน้าพระประธานค่ะ เล็กๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะเพื่อนๆ เขาจัดเป็นสีของพระราชินีค่ะ เป็นสีประจำท่าน แล้วก็ถัดมา ก็เป็นดอกไม้ในแนวเดียวกันกับฝั่งโน้นค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้หน้าพระประธานค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถัดมาจากหน้าพระประธาน ก็จะมีการตกแต่งหน้าพระราชินีค่ะ อยู่ด้านหน้าแล้วสังเกตดูว่า ทั้งธงทั้งดอกไม้ที่เป็นผ้าแพรที่แต่งเอาไว้ จะเป็นสีของท่านหมดเลยค่ะ มีธงไทยอยู่ข้างๆ ก็เตรียมพร้อมค่ะเพื่อนๆ ตรงด้านหน้าก็มีกรวย แล้วก็ดอกไม้เป็นดอกไม้สีฟ้าของท่านค่ะ สวยมากเลยค่ะ ฝั่งหนึ่งสีทองแล้วก็ฝั่งหนึ่งสีเงินค่ะ แล้วถัดมาข้างล่างก็เป็นดอกไม้ในสีแนวเดียวกันหมดเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ข้างๆ ตรงกลาง แล้วก็จะมีข้างๆอีก จัดเหมือนกันหมดเลยค่ะ ดอกไม้ทุก ทุกดอกไม้นะคะ ที่เป็น ในพานนะคะ สีฟ้า จะเอาสีขาวมาแซม เพื่อจะให้ตัด กันและจะดูสวยและเด่นขึ้น ถ้าเป็นสีฟ้าอย่างเดียวเลย อาจจะ สวยน้อยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ฝั่งนี้เป็นธงไทย แล้วก็ ฝั่งนี้ เป็นธงประจำท่านค่ะ คือธงสีฟ้าสัญลักษณ์ของพระราชินี ของเราค่ะเพื่อนๆ อันนี้ข้างบนนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ โต๊ะและเก้าอี้พระท่านก็ จัดเข้าที่ค่ะ ปกติทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ก็จะอยู่ข้างนอกค่ะ เวลามีงาน ก็จะโดนย้ายเข้ามาอยู่ข้างใน เตรียมรับญาติผู้ใหญ่ค่ะ และบนโต๊ะนี้ก็จะมีดอกไม้มาวางค่ะ ตอนนี้ดึกแล้ว ดอกไม้อาจจะมาพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้เขาจัดดอกไม้ยังไม่เสร็จค่ะ ส่วนข้างล่างท่านก็เอาดอกดอกดาวเรืองมาวาง หน้าประตูค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้นอก ด้านนอกวัดเลยค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ เตรียมพร้อมค่ะเพื่อนๆ ยังไม่เสร็จนะคะ อีกเยอะอยู่ค่ะ คร่าวๆค่ะ โหดอกดาวเรือง ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ